ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอล 0-6 แอสตันวิลล่าแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา ฟิออเรนติน่าชนะโฟซิโนเน่ 5-1 มอนซาเสมอเฮลลาสเวโรนา 0-0 โบโลญญาชนะเลเช่ 4-0 เจนัวแพ้อาตาลันตา 1-4 เอซีมิลานชนะนาโปลี 1-0 ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา เกตาเฟ่ชนะเซลตาบีโก้ 3-2 มายอร์กาชนะราโยบาเยกาโน 2-1 เซบียาชนะแอตเลติโกมาดริด 1-0 บาร์เซโลนาเสมอกรานาดา 3-3 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน VfB สตุตการ์ทชนะ FSV ไมนซ์ 05 ผล 3-1 TSG ออฟเฟนไฮม์เสมอโคโลช 1-1 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 เลออาฟร์แพ้แรน 0-1 ลอริยองชนะแรง 2-0 เคมองฟุตเสมอเบรส 1-1 ตูลูสแพ้นอง 1-2 มงเปลีเย่แพ้ลียง 1-2 นีซแพ้เอเอสโมนาโก 2-3 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 โฮลสตีนควีนชนะชาเก้ 04 ผล 1-0 กรอยเทอร์เฟิร์ธแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 1-2 VfL ออสนาบรุกเสมอฮันซ่ารอสต็อก 0-0 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ โคเวนทรีซิตี้ชนะมิลวอลล์ 2-1 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี โกอาเฮดอีเกิลเสมอ PEC สโวล 1-1 SC ฮีเรนวีนชนะอาแจ็กซ์ 3-2 FC อูแทรคชนะฟอร์ทูน่าซิตตาร์ด 4-0 โวเลนดัมแพ้ PSV ไอนด์โฮเฟน 1-5 เฟเยนูร์ดชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัม 2-0 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก เวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอเรอร์สเสมอนิวคาสเซิลเจ็ต 3-3 ผลฟุตบอล CAF แอฟริกาคัพเนชั่น 2023 ในไอวอรี่โคสต์ ไอวอรี่โคสต์ชนะไนจีเรีย 2-1 ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ